สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารของวงการกีฬาที่จะมีวอลเลย์บอลมาฝากด้วยนอกเหนือจากฟุตบอลนะครับแต่เราเริ่มที่ประเด็นเขากระโดงก่อนครับซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ทางจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของชาวบ้านหรือแม้แต่เจ้าของสนามช้างอารีนาและก็ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็มารวมตัวกันพร้อมกับทีมฝ่ายกฎหมายยืนยันชัดเจนว่าแม้จะมีคำสั่งจากศาลปกครองให้เพิกถอนโฉนดเพราะมองว่าได้มาโดยมิชอบแต่สุดท้ายจากคำพิพากษาเนี่ยมันมีคดีความกันเพียงแค่สามสิบห้าแปลงส่วนที่เหลืออีกเก้าร้อยเก้าสิบห้าแปลงไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นฉะนั้นสิ่งที่คุณภูมิธรรมเหมารวมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่บอกว่าที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นแผ่นดินหลวงหรือว่าเป็นสมบัติของชาติคงจะไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดแล้วก็ยืนยันว่าถ้าเกิดมีคำสั่งเพิกถอนออกมาก็จะฟ้องกลับซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไปถึงจุดนั้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเกมการเมืองการประวิงเวลาหรือว่าการต่อสู้อะไรก็ตามเพื่อความถูกต้องแต่วันนี้มันกลายเป็นว่าแต่ละฝั่งก็มีมุมของตัวเองล่าสุดครับคุณดนุพรปุณกันอดีตดาราที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นโฆษกของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าแผนการจะเป็นอย่างไรต่อไปกับคดีของที่ดินเขากระโดงในเนื้อหาเนี่ยมีการพูดว่ารัฐบาลพยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มันค้างค้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยใช้กฎหมายและก็ไม่อยากให้ผู้มีอิทธิพลใช้ความเดือดร้อนของประชาชนมาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากที่ดินของรัฐซึ่งการดำเนินการของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่ยืนยันว่ามันคือความพยายามในการบังคับใช้กฎหมายตามคำสั่งของศาลฎีกาหากว่าที่ดินหลวง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่อยู่ดีๆก็หายไปก็เชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหนรับได้อย่างแน่นอนคราวนี้ลำดับเหตุการณ์นะครับลองฟังในมุมของฝั่งรัฐบาลดูบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกฎหมายของบุรีรัมย์เนี่ยเขาใช้ราชกิจจานุเบกษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่มีการรับรองแผนที่แนบท้ายว่าที่ดินทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เนี่ยไม่ใช่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วปรากฏว่าในชั้นศาลดันใช้แผนที่คนละแบบกันซึ่งไม่ได้มีการรับรองเป็นราชกิจจานุเบกษาคราวนี้ในมุมของพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ย้อนเหตุการณ์ไปเลยนะครับว่าที่ดินเนี้ยมันเริ่มต้นจากการเป็นที่ดินพระราชทานเหมือนที่พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจกันเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันเป็นที่ดินที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยได้พระราชทานให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยจากนั้นพอมาถึงยุคสมัยของรัชกาลที่หกเนี่ยก็ได้มีการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตการสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีซึ่งมันครอบคลุมพื้นที่เขากระโดงด้วยฉะนั้นณตอนนี้นะครับถ้าให้ผมทำความเข้าใจเนี่ยปัญหามันอยู่ที่การวัดแนวกั้นเขตต่างๆตั้งแต่อดีตเลยและที่สำคัญที่สุดตอนที่มีชาวบ้านเข้าไปจับจองพื้นที่แล้วก็มีการขอโฉนดกับอธิบดีกรมที่ดินทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงไม่ action อะไรเลยก็ต้องไปไล่ดูนะครับว่าในยุคนั้นมันมีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับใครที่มีส่วนในการทำให้กระบวนการนี้ไม่เกิดขึ้นเอาจริงนะตอนนี้มันต้องมาเรียงไทม์ไลน์แล้วก็เอาหลักฐานจากทั้งสองฝั่ง มาตีความกันใหม่เหมือนกันเพราะว่ามันก็มีช่องโหว่ในแต่ละมุมที่จะโต้กลับกันได้ตลอดแต่ในมุมของศาลเนี่ยเมื่อมันพิพากษามาแล้วยังไงก็ต้องปฏิบัติตามส่วนจะฟ้องกลับก็เป็นแนวทางของการต่อสู้แต่มันมีเรื่องดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจะไม่ได้มีการรื้อถอนอะไรทั้งสิ้นทั้งพื้นที่ของสนามฟุตบอลช้างอารีนาทั้งพื้นที่ของสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือแม้แต่บ้านเรือนของประชาชนจะมีการพูดคุยเพื่อหาทางไกล่เกลี่ยให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดแต่ว่าณวันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพอมีคำพิพากษาจากศาลฎีกาให้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ที่ดินส่วนนี้คืนแต่ยังไม่สามารถเข้าไปจัดพื้นที่ได้จนมีการไปร้องต่อศาลปกครองกลางในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วศาลก็มีคำสั่งออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกนะครับอันนี้คืออีกศาลหนึ่งนะครับให้อธิบดีกรมที่ดินดำเนินการตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเพื่อตรวจสอบการออกหนังสือแสดงสิทธิหรือว่าออกโฉนดในพื้นที่ดังกล่าวว่ามันมีความชอบธรรมด้วยกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีลับลมคมในอะไรซ่อนอยู่และคราวนี้ในมุมของรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่ากระบวนการตรวจสอบหลังจากนั้นมันก็เต็มไปด้วยความน่าสงสัยและดูเหมือนจะมีความพยายามหาช่องทางเพื่อไม่ให้เกิดการเพิกถอนโฉนดเกิดขึ้นจนถึงณปัจจุบันพร้อมกับยืนยันว่าการทำลายสิ่งปลูกสร้างที่เอกชนได้ดำเนินการไปแล้วและก็สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่อยู่ในความคิดของรัฐบาลชุดนี้แน่นอนเพราะจะทำให้คนในพื้นที่ที่อยู่ดีกินดีอยู่แล้วเนี่ยเกิดผลกระทบในระยะยาวส่วนหลังจากนี้นะครับรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมและการรถไฟที่มีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดกับวาระของที่ดินเขากระโดงกำลังร่วมกันหาแนวทางแก้ไขเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและยืนยันนะครับว่าจะจัดการพื้นที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยที่พี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์จะไม่เสียประโยชน์จากการดำเนินการของรัฐบาลในครั้งนี้อย่างแน่นอนเอาละครับสรุปเลยนะครับเรื่องนี้ยังไปต่อแน่นอนเพราะว่าคำสั่งของศาลมันออกมาเรียบร้อยในมุมที่จะต่อสู้ของบุรีรัมย์ยังไงก็คงหลีกเลี่ยงกับคำพิพากษาของศาลไม่ได้เพียงแต่ว่ากระบวนการลงไปตรวจสอบพื้นที่ตัวการน่าจะอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินแต่ละยุคแต่ละสมัยครับที่ผมว่าถึงณวันนี้ต้องออกมาพูดความจริงได้แล้วว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงยี่สิบปีที่มีการต่อสู้เป็นคดีความกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอความคืบหน้าจากฝั่งของรัฐบาลและก็ฝั่งของบุรีรัมย์ซึ่งผมคิดว่าคงจะออกมาเคลื่อนไหวอีกแน่นอนแต่ผมว่าทุกคนยังใช้ชีวิตปกติเพียงแค่ว่าโฉนดที่ดินสุดท้ายมันจะเป็นของใครมากกว่าทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยภาคเอกชนและก็ชาวบ้านนี่คือความคืบหน้าของเขากระโดงล่าสุดซึ่งจริงๆคำสั่งของศาลมันชัดเจนมานานแล้วแต่ในเมื่ออีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมและพร้อมจะต่อสู้โดยมีข้อมูลที่พร้อมยืนยันทางกฎหมายก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิพาทที่ผมคิดว่าเมื่อเจอจุดจบจะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนในที่ดินของภาครัฐอย่างแน่นอนจากนั้นมาติดตามเรื่องของบุรีรัมย์กันต่อนะครับล่าสุดลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนจะลงแข่งขันไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ปรากฏว่าพวกเขาก็เสมอกับระยองไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับปราสาทสายฟ้านำก่อนจากโรเบิร์ตซู ส่วนมานิมังกรได้ประตูตีเสมอจากทันพิสิทธิ์เหมปันดันบุรีรัมย์ก็ทดสอบผู้เล่นนะครับที่พวกเขาอยากจะดูฟอร์มซึ่งถ้าเกิดนับดูเนี่ยจะเกินโควต้าไทยลีกเพราะว่าต่างชาติลงสนามหกคนบวกกับอาเซียนอีกสองตรงนี้คิดว่าคงจะให้เวทีและโอกาสสุดท้ายในการตัดชื่อเลยว่าใครจะมีสิทธิ์ลุยไทยลีกแต่ตัวที่หายไปเลยไม่มีชื่อแม้กระทั่งสำรองก็คือเนมันยานิโคลิชกองหน้าที่ช่วงหลังสถานะกับทีมเนี่ยถูกตั้งคำถามนะครับเพราะว่าการเล่นร่วมกับเพื่อนการสร้างโอกาสเนี่ยผมว่าทำได้ดีแต่สิ่งที่บุรีรัมย์ต้องการก็คือการผลิตสกอร์ในตำแหน่งศูนย์หน้าถ้าไม่ยิงยังไงก็อยู่ยากซึ่งที่น่าสนใจก็คือการได้โอกาสกลับมาเป็นตัวจริงของโกบยองซอกที่ตอนนี้หากเทียบฟอร์มกับควรอีบิซ่าที่บุรีรัมย์คาดหวังไว้เยอะไปไปมาๆเนี่ยผมเชื่อว่าโกน่าจะถูกล็อกชื่อในไทยลีกมากกว่าซะแล้วจากความลงตัวและทีมเวิร์กในการเล่นที่มีมากกว่าขณะที่เกมรุกผมว่าปราสาทสายฟ้าลงล็อกแล้วนะครับคือใช้ชุดไหนก็น่ากลัวสลับสับเปลี่ยนกันได้หมดเลยแล้วก็การเป็นตัวจริงต่อเนื่องของธนกฤษโชติเมืองปักก็ชัดเจนนะครับว่าโอกาสการันตีตัวจริงของเหนือเนี่ยน่าจะยืนพื้นในไทยลีกกับการ comeback กลับมาได้อย่างแน่นอนแถมวิธีการเล่นเนี่ยเป็นตัวออกบอลให้กับนักเตะต่างชาติด้วยแม้ล่าสุดมีจังหวะที่เขา assist ให้กับโรเบิร์ตซูต้องยอมรับนะครับว่ากลับมาตอนนี้ดูนิ่งขึ้นเพราะว่าหลายจังหวะที่ให้บอลเนี่ยถ้าเป็นนักเตะคนอื่นๆไม่มีพื้นที่เล่นแล้วเนี่ยจะจ่ายคืนหลังแต่วันนี้ในช่วง pre-season ของธนกฤษกล้าแทงบอลแบบได้เสียแล้วจังหวะจากโคนเนี่ยดีมากขณะที่ตัวของโรเบิร์ตเองชัดเจนนะครับว่าค่อนข้างจะอิสระในการสอดไปรับบอลเพื่อยิงประตูและสร้างโอกาสให้กับคนอื่นไปพร้อมๆกันที่ตอนนี้ยิงสี่ลูกในช่วง pre-season ปรับตัวเร็วมากและถ้าเกิดเล่นได้แบบนี้ยังคงดีวันดีคืนการไม่ได้ไปต่อกับลูคัสคิสปิมก็เป็นสิ่งที่ปราสาทสายฟ้าตัดสินใจถูกคราวนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเกมรับนะครับต้องหาความสมดุลเพราะว่าตอนนี้เล่นมาตลอดเจ็ดเกมมีนัดเดียวเท่านั้นที่พวกเขาเนี่ยไม่เสียประตูในแมตช์กับอยุธยาที่เหลือโดนยิงหมดแล้วมันก็เสียคล้ายๆกันนะครับเช่นในแมตช์กับโคราชก็เหมือนจุดเปราะบางกับพื้นที่ที่โดนเปิดบอลจากริมเส้นเข้ากลางเลยน่าสนใจว่าช่วงต้นซีซั่นเนี่ยบุรีรัมย์จะออกสตาร์ทเป็นยังไงลงตัวหรือเปล่าถ้าติดเครื่องผมว่ายาวแต่ถ้าเกิดว่ายังตะกูตะกักปัญหาก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวของปราสาทสายฟ้าอย่างเดียวแต่ว่าต้องชื่นชมคู่ต่อสู้ด้วยเพราะว่านอกเหนือจากโคราชเนี่ยแล้วต่อมาถึงระยองผมว่าบรรดาทีมเล็กๆเนี่ยสู้ได้ดีนะครับในการรับมือกับบุรีรัมย์คือพวกเขาเนี่ยรู้วิธีการในการรับมือแต่ไม่ใช่เล่นรับเพื่อไม่ให้เสียประตูเพราะดูเหมือนว่ายิ่งรับจะยิ่งโดนแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยคือฟิตเนสของทีมระดับกลางตารางถึงท้ายตารางเนี่ยดีขึ้นมาเยอะเลยพวกเขามีแรงที่จะวิ่งไล่กดดันกัดไม่ปล่อยจนทำให้บุรีรัมย์เนี่ยไม่มีเวลาในการคิดที่จะจ่ายบอลเมื่อต้องเร่งในการจ่ายเนี่ยความแม่นยำมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกครั้งมันต้องมีเสียบ้างและพอเสียตรงนั้นแหละครับจะเป็นช่องว่างให้การเล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของทีมพวกนี้ได้โจมตีใส่บุรีรัมย์เพียงแค่ว่าคุณจะมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ในมุมของมาร์นี่มังกรนะครับผมว่านักเตะไทยค่อนข้างดีเลยเหลืออย่างเดียวคือต่างชาติให้ร่างกายมันลงตัวมากยิ่งขึ้นแล้วจูนกันให้ติดตรรกะไม่ได้ยากนะครับถ้าต่างชาติของระยองดีกว่าฤดูกาลที่แล้วผมก็กล้าการันตีว่าผลงานจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะคุณภาพของผู้เล่นไทย ที่เสริมเข้ามาเนี่ยอายุการใช้งานยังไปได้อีกเพราะตัวที่เลือกมาเนี่ยมี character ของการวิ่งสู้ฟัดเป็นทุนที่ดีอยู่แล้วและระยองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นกับบุรีรัมย์ได้แบบไม่กลัวในฤดูกาลที่ผ่านมาจากนั้นไปที่พลังการครับมีการเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการโดยไฮไลท์เนี่ยมีคำพูดของคุณหมอประวัติประธานสโมสรนะครับบอกว่าสามเกมแรกเนี่ยต้องการชนะรวดเพื่อเป็นจ่าฝูงแล้วก็จะรักษากระแสจากการที่ตอนนี้สโมสรเนี่ยเป็นที่จับตามองอย่างมากทั้งการเสริมทัพการได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลคิงส์ครับและว่าการจบ top สามของลีกบางคนอาจจะบอกว่าทีมน้องใหม่ทีมนี้ตั้งเป้าหมายเกินตัวบ้าหรือโง่แต่แกทำงานเนี่ยแกก็บอกว่าต้องมีเป้าหมายแล้วก็ลงทุนขนาดนี้ต้องคาดหวังเป็นธรรมดาใครจะว่าเพ้อฝันอะไรก็ช่างไม่สนนะครับแต่เชื่อว่าการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมาก็พร้อมจะสู้กับทุกทีมส่วนโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนก็พยายามทำตามเป้าหมายของประธานสโมสรอยากให้แฟนบอลให้เวลาโดยเฉพาะตัวต่างชาติที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมหลายคนมาช้าไปบ้างแต่จากการซ้อมแล้วมีความสามารถต้องปรับตัวให้เข้ากับนักเตะไทยและมองถึงการเล่นเป็นทีมที่น่าสนใจเนี่ยก็คือบทสัมภาษณ์ของแอนดรอส ทาวเซนนะครับกลายเป็นประเด็นที่มันตลกร้ายและก็จุกอกเหมือนกันเพราะว่าเป็นสื่อดังในอังกฤษเลยอย่าง Talk Sport แอนดรอสเนี่ยพูดถึงหลายเรื่องสมัยที่เขาค้าแข้งในคริสตัลพาเลซแล้วก็เอเวอร์ตันรวมถึงสเปอร์แต่เรื่องที่ตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกเหตุผลเนี่ยเริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีอะไรมากก็คือตีนไก่เพราะเขาเคยกินและมองว่ามันเป็นยาชั้นดีหลังจากที่เคยมีส่วนช่วยฟื้นฟูร่างกายตอนที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือว่า เอ ซี แอล ขาดจนสามารถกลับมาเล่นต่อได้แล้วตีนไก่ในไทยรวมถึงในโซนเอเชียถือว่าค่อนข้างขึ้นชื่อพอสมควรคราวนี้ทำไมต้องเป็นพลังการเขาเล่าย้อนไปนะครับว่าความจริงตอนค้าแข้งที่ตุรกีเนี่ยก็โดนค้างค่าเหนื่อยหลายเดือนก็เลยไปคุยกับสโมสรแล้วทีมก็ให้เลือกระหว่างค่าเหนื่อยหรือว่าลงเล่นก็ขอเลือกค่าเหนื่อยจนทำให้เขาเนี่ยไม่ถูกส่งลงสนามและก็ให้เอเย่นเนี่ยหาทีมให้ใหม่แม้ว่าจะมีข้อเสนอจากทีมในยุโรปแต่ว่าพลังการก็น่าสนใจเพราะว่ามีตลาดมีชีวิต slow life ส่วนความท้าทายก็คิดว่าไม่มีอะไรต้องพิสูจน์เพราะที่ผ่านมาก็ถือว่าสำเร็จและตัวเขาไม่ได้กลัวกับการมาที่ใหม่ๆในเนื้อหายังมีการพูดถึงระดับของฟุตบอลไทยเทาเส้นบอกนะครับว่าเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่หกสิงหาคมเนี่ยเขามาดูแต่ไม่ลงสนามก็จะไปอาบน้ำแต่กลับไม่มีผ้าเช็ดตัวและกลายเป็นว่าต้องใช้ถุงเท้าเช็ดตัวเอาเป็นว่ามันกลายเป็นมีมไปเลยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาในโซเชียลมีเดียถึงขนาดที่ Facebook ของหมอประวัติเนี่ยก็แชร์ข่าวแล้วก็บอกว่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกลายเป็นติดตลกไปเฉยเลยผมว่าความเป็นฝรั่งเนี่ยเขาสื่อสารไปแบบนั้นเขาเห็นอะไรเขาก็พูดแล้วผมว่าการเดินทางมาค้าแข้งในไทยเนี่ยมันก็มีสองส่วนนะครับบางคนมีความกระหายยังอยากเล่นฟุตบอลให้สนุกอยู่และต้องการความท้าทายต้องการความสำเร็จบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองที่อยากจะให้สโมสรเนี่ยทีมตัวเองมีแรงผลักดันเพื่อให้มันสอดคล้องกับการลงทุนแต่ว่านักเตะอีกประเภทนึงอาจจะมาเหมือนจอยๆครับเล่นฟุตบอลผสมกับการรีแลกซ์การพักผ่อนเพราะมองว่าคุณภาพของตัวเองต่อให้เล่นแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเป็นหัวหัวหรือตัวท็อปของลีกได้คราวนี้ไม่รู้มุมมองของแอนดรอส ทาวเซนจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ ผลงานในสนามจะบ่งบอกนะครับว่าแอนดรอสเป็นแบบที่หนึ่งหรือว่าเป็นแบบที่สองซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบที่สองก็จะเหมือนตัวต่างชาติที่มีดีกรีที่ผ่านมาที่เคยมาค้าแค่ในไทยลีกและสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้คราวนี้สิ่งที่เราต้องปรับด้วยนะครับจากข่าวนี้และผมว่าผมเคยพูดมาตลอดว่าการซื้อตัวนักฟุตบอลการทุ่มค่าเหนื่อยมากมายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อความสำเร็จนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมที่ทุ่มเงินก็คงจะมีโอกาสได้เป็นแชมป์กันหลายสโมสรมากกว่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การผูกขาดของบุรีรัมย์ในช่วงหลังและตัวอย่างทีมที่สอดแทรกขึ้นมาอย่าง บี จี ปทุมหรือแม้แต่เชียงรายที่เป็นคนละโมเดลเลยเนี่ยเชียงรายงบประมาณไม่ได้เยอะในตอนนั้นจะสามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ในแบบสูสี บี จี เองตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาในปีนั้นดีแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งอำนวยความสะดวก Facility ทีมเวิร์คของโค้ชจะไม่ใช่ส่วนจำเป็นมันคือเรื่องหลักๆที่มันต้องประกอบกันฉะนั้นหน้าฉากอย่างเดียวไม่พอเพราะการสร้างทีมสปิริตของฟุตบอลหนึ่งทีมผมบอกเลยว่าแม้แต่แม่บ้านหนึ่งคนหรือว่าคนซักเสื้อผ้าก็มีความจำเป็นฉะนั้นก่อนจะมองถึงท็อปสามหรือมองถึงผลงานในช่วงสามเกมแรกด้วยการชนะรวดเป็นจ่าฝูงตอนนี้ต้องกลับมาใส่ใจเรื่องของระบบหลังบ้านต่างๆไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกน่าจะดีกว่านะครับส่วนนักเตะแข้งไทยอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกครึ่งอย่างนิโคลัสมิเคลสันตอนนี้ไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาสองของเยอรมันกับเอเวสเบิร์กก็มีชื่อต่อเนื่องนะครับเป็นสำรองในแมตช์เจอกับทางโบคุมสุดท้ายเนี่ยเป็นโบคุมเอาชนะไป สองศูนย์ และก็เป็นอีกครั้งนึงที่นิโก้เนี่ยได้แค่ดูเพื่อนจากมานั่งสำรองและไม่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปสิ่งที่น่าสนใจครับผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้แบ็คขวาตัวหลักของทีมอย่างแยนกิยาเมราโดนไล่ออกตั้งแต่หกนาทีแรกแต่กลายเป็นว่าทีมก็ไปส่งนิโก้ลงเล่นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เอาเฟลิกกิเดลลงไปเล่นแทนลาเซ่กินเทอร์และแบ็กซ้ายเนี่ยก็ยังเป็นตัวเดิมมันก็แสดงให้เห็นว่านิโก้ยังไม่ใช่ตัวเลือกแม้กระทั่งตัวสำรองที่จะถูกส่งลงเล่นดังนั้นตอนนี้ขั้นต่ำต้องอยู่เบอร์สามเบอร์สี่ในตำแหน่งเดียวกันคงพูดอะไรไม่ได้มากนะครับต้องทำงานหนักเพื่อคว้าโอกาสให้ได้แต่ว่าผ่านสองเกมแรกถึงแม้จะไม่ลงเล่นแต่มีชื่อเป็นสำรองคิดในแง่ดีก็ต้องรักษามาตรฐานคือต้องมีชื่อในทุกๆเกมการแข่งขันไปก่อนเพราะจะบอกว่าไม่ผ่านเลยเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่หลุดเข้ามาในชุดสุดท้ายและช่วงเวลาของการฝึกซ้อมกับทีมใหม่เนี่ยก็ประมาณสักห้าสัปดาห์กว่าๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดมองไว้ใกล้ๆหน่อยก็คือเกมบอลถ้วย เดฟเวโพคาวที่ต้องออกไปเยือนอูมทีมในลีกาสามซึ่งผมว่ามันน่าวัดว่าจะให้นิโก้ลงไหมถ้าเกิดยังลงไม่ได้อีกเนี่ยแสดงว่าเหนื่อยแล้วนะครับกับการสอดแทรกเป็นตัวจริงแต่บูมเนี้ยผมว่านิโก้สู้ไม่ถอยเพราะตัดสินใจอยู่แล้วว่าต้องการไปอยู่ในลีกที่พัฒนาเข้มข้นมากกว่าจุดที่ตัวเองอยู่ส่วนใน Kings ครับพูดตามตรงเลยว่าพอเห็นภาพแบบนี้อยู่ซ้อมกับทีมไปเลยผมเป็นโค้ชอิชิผมไม่ให้มาครับผมมองว่าเขาควรจะมีโอกาสเต็มที่ในการค้าแข้งซื้ออนาคตของตัวเองทีมชาติมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมานิโก้เป็นตัวจริงอยู่แล้วเราเห็นหมดแล้วครับว่าเขาทำอะไรได้แต่เราอยากเห็นเขาทำอะไรได้มากกว่านี้ถ้าเขาพัฒนาขึ้นกับสโมสรที่ใหญ่กว่าขยับไปดูสถานการณ์ของสุภโชคสารชาตินะครับก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรหลังจากที่คอนซาโดเรซัปโปโรปลดไดกิอิวามาสะ ออกจากตำแหน่งหลังจากพาทีมอยู่กลางตารางของ เจ ลีก ทู โอกาสเลื่อนชั้นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเลือนรางจากการคุมไป ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด ครับอยู่ห่างจากโซนเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตอนนี้ แปด แต้มและเหลืออีกแค่ สิบสาม เกมฉะนั้นเป้าหมายถ้าเกิดอยากกลับไปมันต้องเปลี่ยนครับแล้วก็คงไม่มีใครรอไหวกับวิธีการเล่นที่มันสามวันดีสี่วันไข้มีช่วงที่ดีก็ดีอยู่แป๊บนึงแล้วก็กลับมาวูบไม่เห็นกราฟขาขึ้นสักทีหนึ่งคนที่จะมาแทนครับตามแผนเนี่ยคือชินโกะชิบาตะที่คุมทีม ยู สิบแปด เอาจริงธรรมเนียมของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยปลดโค้ชนะครับส่วนใหญ่เนี่ยทำจนจบฤดูกาลทั้งนั้นเลยน้อยมากนับนิ้วได้ดังนั้นไดกิต้องสุดจริงๆกับผลงานในช่วงที่ผ่านมาส่วนโค้ชคนใหม่จะเป็นใครเนี่ยผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะเลื่อนชั้นภายในปีเดียวอยู่ที่ว่าถ้าเกิดโค้ชใหม่ไม่มาและผลงานของชินโกะยังไม่ดีเนี่ยก็คงจะคิดว่า สิบสาม นัดนี้เป็นการสร้างทีมรอปีหน้าไปเลยเล่น เจ ลีก สอง ต่อให้โอกาสเด็กและประเมินไปเลยว่าจะเก็บใครไว้และทำให้ทีมในชุด เจ ลีก สอง มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดผลงานมันไปได้ สิบสาม เกมนี้ผมมองว่ายังไงก็ยังทันคราวนี้โอกาสของสุภโชคมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าสัญญากับซัปโปโรเนี่ยก็เหลือถึงแค่ปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีก สอง ปีมุมนึงถ้าเกิดอยากจะอดทนอยู่ต่อไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าจะขอขึ้นบัญชีย้ายก็เกิดขึ้นได้หรือแม้แต่ซัปโปโรอาจจะขายสุภโชคเพื่อเอาเงินมาทำทุนแต่ผมว่า choice นี้ก็เกิดยากเหมือนกันเพราะว่าฟอร์มของสุภโชคเมื่อโอกาสลงเล่นยุคไดกิมันไม่ต่อเนื่องแถมมีอาการบาดเจ็บมารบกวนก็คงไม่ใช่ timing ที่ดีของเช็คเพียงแค่ว่าเช็คเองต้องโฟกัสกับตัวเองทำยังไงให้กลับมาลงสนามแล้วก็โชว์ฟอร์มเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ที่เคย peak ปิดท้ายที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับผมว่ามันน่าเสียดายมากแต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วกับการที่เราไปเล่น ซี วี League สนามสองและต้องไปเยือนเวียดนามสุดท้ายเราแพ้จริงๆครับสองต่อสามเซตทั้งที่นำก่อนด้วยการเก็บสองเซตแรกด้วยนะครับดูแล้วไม่น่าเป็นงานยากแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเรายังไม่มองถึงการสร้างทีมในอนาคตและยอมแพ้ให้เป็นบ้างหลังจากนี้จะให้มีคำว่าผูกขาดอาเซียนเพราะผมบอกเลยนะครับว่าในแง่จิตวิทยาถ้าเกิดเรามาแพ้ในรายการนี้โดยผู้เล่นชุดไม่ full team เนี่ยผมว่าขวัญและกำลังใจของเวียดนามเนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรมากมายแต่พอเขาชนะเราในรายการนี้ด้วยผู้เล่นชุดใหญ่ผมว่าซีเกมเนี่ยมันก็สู้กันสนุกแต่ถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์ถึงรายละเอียดเนี่ยเอาจริงๆมันสูสีและก็บอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มนะครับกับการที่เราปิดท้ายใน ซี วี League ด้วยผลงานที่ส่งต่อไปถึงก่อนชิงแชมป์โลกโอเคในแง่ของอุบัติเหตุมันอาจจะมีอยู่บ้างในบางจังหวะบางลูกแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเราเล่นกับเวียดนามเนี่ยไม่ได้ดูเหนือกว่าเลยในช่วงหลังเสียเซตให้เขามาตลอดแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราแพ้เขาในนามทีมชาติชุดใหญ่ดังนั้นผู้บริหารสมาคมเนี่ยคงจะหยิบยกเรื่องเดิมมาพูดไม่ได้แล้วนะครับที่บอกว่านักกีฬาเราขึ้นมาไม่ทันเพราะสุดท้ายคนก็ตั้งคำถามไปอยู่ดีว่าแล้วมันขึ้นมาไม่ทันทำไมไม่หาวิธีการที่จะให้มันขึ้นมาทันพอบอกว่าให้สร้างทีมก็บอกว่าเม็ดเงินในการทำงานไม่มีไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยจริงๆนะครับว่ากีฬาที่ก้าวไปถึงระดับโลกแล้วเรายังต้องมามองอาเซียนอีกเหรอเพราะถ้าเกิดเทียบกับฟุตบอลเนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะครับฟุตบอลเราเนี่ยอาเซียนยังไม่ได้ผูกขาดเลยแต่กระแดะจะไปบอลโลกเห็นทุกสมัยเนี่ยอัดฉีดขายฝันกันตลอดแต่โค้ชคนไหนมาทำก็ยังไม่ดีขึ้นแต่ของวอลเลย์บอลเนี่ยมันก้าวไปถึงระดับโลกคือมันแทบจะแบเบอร์แล้วนะครับเราเป็นหนึ่งใน list ของทีมที่เล่นในรายการใหญ่ ที่เป็นที่สุดได้หมดแล้วแต่กลายเป็นว่าเราไม่กล้าปล่อยวางกับรายการที่ควรจะใช้เป็นเวทีในการสร้างดาวรุ่งและก็ไม่ได้คิดที่จะบูมลีกแบบจริงๆจังๆเพื่อเป็นพื้นฐานหรือเวทีในการปั้นผู้เล่นใหม่ๆให้มันมี squad ทีมที่มันใหญ่ขึ้นโอเคเข้าใจครับว่าในช่วงเวลาตรงนี้มันคาบเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มีรายการแข่งขันด้วยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราให้ความสำคัญทำแบบอดทนมาตลอดนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับโค้ชออสวางมือไป เจ็ดถึงแปด ปีอยู่ในวงการวอลเลย์บอลจนกลับมาเป็นโค้ชอีกครั้งหนึ่งจะว่าไปเด็กพวกนี้ที่โค้ชออสเอากลับมาทำเนี่ยก็น่าจะเป็นเด็กที่โค้ชออสทันด้วยตอนสมัยเป็นโค้ชชุดใหญ่นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้แบบจริงจังมาตั้งนานแล้วถามมีการแข่งขันระดับเยาวชนไหมคำตอบคือมีแต่เราจัดเสร็จปุ๊บจบเนี่ยเราไม่ได้เอามาต่อยอดเราไม่ได้เอามามองว่าวันนี้ทีมชาติเราจะมีชุด A ชุด B ชุด C ได้แล้วหรือยังมาเลยกลายเป็นความน่าเสียดายที่เรามีวันนี้แล้วครับกับการที่ต้องแพ้ในอาเซียนหรือแม้แต่การที่ต้องเสียเซตให้กับชาติอื่นๆที่เขาเริ่มพัฒนาตามเรามาตรงนี้ในมุมมองของคนกีฬาและคนที่เชียร์วอลเลย์บอลและคิดว่าเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับเราก็ไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้บ่อยๆในช่วงหลังจากนี้รบกวนแก้ไขด้วยนะครับผมว่าแฟนคลับทุกคนก็อดทนรอและคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้แน่นอนถ้าเราเริ่มต้นแก้ปัญหาเพียงแค่ไม่กี่ข้อที่มันหมักหมมมาตลอดในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Facebook และก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ